ที่สนามซ้อมฟุตบอลกันดีกว่าค่ะ ไปดูว่าใครมีวี่แวว ระหว่างทีมส้มเปรี้ยวหรือว่าทีมเขียวหวานว่าใครจะชนะปีนี้ค่ะ
เขียวหวานอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็พี่อยู่เขียวหวานนะครับ
อ๋อเหรอคะแต่ยาย่าว่าส้มเปรี้ยวน่าจะชนะนะคะ
เขียวหวาน
ส้มเปรี้ยวครับ
เขียวหวาน
ไม่ได้จะอวยพิธีกรสุดหล่อของเราในวันนี้หรอกนะคะ แต่บอกได้เลยว่าถึงณเดชน์จะยังไม่มีเวลาลงสนามซ้อมกับเพื่อนๆ แต่ทีมเขียวหวานเขาก็มีวี่แววจะคว้าแชมป์จริงๆค่ะ เพราะสถิติลงสนามซ้อมตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา สมาชิกทีมนี้เขามารายงานตัว โชว์ความฟิตกันมากกว่าทีมส้มเปรี้ยวนำโดยกัปตันลูกสองพี่เต๋าสมชายที่ฟิตเฟิร์มแรงดีไม่มีตก หรือแผ่วไปตามวัยให้ลูกทีมและกองเชียร์ต้องหวั่นใจเลยล่ะค่ะ
วันแข่งให้เป็นแบบนี้นะ
แน่นอน
นะเออ
นี่ถ้าเกิดให้ผมพูดจริงๆแล้ววันนี้นะครับ
ครับ
สีส้มเราอ่ะเป็นแต่ป้อครับ แต่ว่ายิงไม่ได้ เลี้ยงอยู่หน้าโก
เป็นแต่ป้อแต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับยิงไม่ได้นะครับเป็นแต่ป้อไอ้นั่นไม่เป็นนะฮะ
เออใช่ เออเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอันนี้พูดในภาษาฟุตบอลไงเออ
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
สีสีส้มเนี่ยครับเตะบอลกันแล้วก็แบบว่าเลี้ยงอยู่หน้าโก แต่ยิงไม่ได้สักทีแต่พอสีเขียว โต้กลับเข้าไปนี่ นี่ขนาดแก่ขนาดนี้มีลูกแล้ว ฟิตมากครับ
เอ๊ะนี่มันชมหรือมันด่าเนี่ยอ๋อชมนะชมชม
ชมชมพี่ชมชม
แน่นปึกด้วยลูกทีมสุดอึดแถมขยันซ้อมทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูมือเก้าพฤกษ์พิรนันท์ดาวยิงปีที่แล้วอย่างหนุ่มกิกดนัยแข้งหล่อมืออาชีพจับเพนเพชรพระเอกอันวิทยาอ้ำอธิชาติอาร์ตพสุดตะวริศเพชรกฤษบอยโชคชัยวุฒิสุรินทร์นนชานนท์โกบีมิกซ์โชกุลและอื่นๆอีกเพียบรวมถึงสองน้องใหม่ที่ฮอตไม่แพ้รุ่นพี่อย่างตีเจ้าเสน่ห์อเล็กธีรเดชและคุณชายพุทธิพัฒน์เจมส์จิรายุที่ไม่น่าเชื่อว่าจะตื่นเต้นกับกีฬาเบสิกของลูกผู้ชายสุดๆจนเกรงว่าน่าจะลงไปเป็นจุดอ่อนของทีม อุ๊ปส์ล้อเล่นนะคะ
คือเลยอ่าพูดตามตรงว่าเราต้องไปหาซื้อสตั๊ดก่อนยังไม่มี
เอาวันนี้ยังไม่พร้อม
ไม่พร้อม
เลยมาดูฟอร์มก่อน
พร้อมดูฟอร์มก่อนคือเราก็ฟอร์มเหมือนกันแหละครับ
เออ
คือเตะบอลไม่เป็นว่างั้น
ปกติเตะบอลบ่อยไหมเคยไหม
อ่านานๆปีครั้งครับ
นี่เราจะลงไปเรียกเสียงกรี๊ดหรือเสียงโห่
เราจะได้อ่าเสียงฮาครับผม
วันนี้ซื้อสตั๊ดมาแล้วใช่ป่ะ
ซื้อมาแล้วครับ นี่
สตั๊ดแล้วฝีเท้าล่ะ ซื้อมายัง
ยอดซื้อมาแล้วเหมือนกัน วันแรก แค่วอร์ม หอบแล้วหอบแล้ว
ไปเกาะลายสนามจับตาดูทีมส้มเปรี้ยวกันบ้างค่ะถึงกัปตันทีมพี่ออฟพงษ์พัฒน์ยังจะขออนุญาตสีภรรยาเอ้ยยังเคลียร์งานมาลงสนามซ้อมไม่ได้แต่ลูกทีมที่มาแต่ละคนเรียกว่าช่วยกู้หน้าได้อย่างเยอะทั้งโกซูเปอร์เซฟป๊อกโคสวิทพี่หนุ่มสอนรามเกรทวรินทร์บอยปกรณ์อเล็กซ์เรนเดลตุ้ยเกียรติกมลโป๊บธนวัฒน์ท็อปจรนเต๋าอดิศรแจ็คจักรพันธ์เก่งชัชวาลตีวิวิทย์ใหญ่ศิระสมจิตจงจอหอ เอ็กซ์จตุรงค์ท็อปณัฐนันท์หม่อมเอ็มผู้จัดเอิญนิติพัฒน์อุ้ยนับไปนับมานี่ดูท่าว่าจะเยอะกว่าทีมเขียวหวานอีกนะคะเนี่ยยังค่ะยังไม่หมดยังมีคุณพ่อหมาดๆพี่ป๋อณัฐวุฒิมาเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับในการปั้นลูกชายเอ้ยในการเรียกพลังก่อนลงด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องนวดวุ่นวายหมดฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่
นะครับนะครับ
ถึงผมจะเล่นไม่เก่งแต่ว่า ผมก็ตลกดี
ได้อยู่ได้อยู่ ปีที่เก้าเข้าปีที่เก้า ไหนอ่ะ
ผมบอกว่า กินกล้วยแล้วแรงดี เดี๋ยววันนี้วิ่งไม่หยุด แจ๊บก็แจ๊บเหอะขอสู้อ่ะ
แต่กล้วยจะช่วยได้หรือเปล่าปล่อยให้ภาพมันฟ้องดีกว่านะคะพี่ป๋อ ตอนนี้ไปดูลีลา warm up และการเตรียมตัวก่อนลงสนามของพ่อแข้งหล่อแต่ละคนดีกว่าค่ะดูแล้ว memory กันไว้เลยนะคะเก็บไว้เปรียบเทียบกับภาพจริงในสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันเสาร์ที่ หก เมษายนคุณผู้ชมจะได้รู้แจ้งเห็นจริงว่าใครตัวจริงใครถ่อมตัวแค่ล้อหล่อคู่ต่อสู้และใครที่ขึ้นชื่อว่าราคาคุยที่สุดจะได้ชื่นชมและสมน้ำหน้าได้ถูกคนยังไงล่ะคะ
กลัวดำตาแบ็คซ้ายขาวขาวไปยืนกลัวดำ ต้องพูดว่ากลัว กลัวดำไปกว่านี้กลัวดำไปกว่านี้ เราขอถามนะครับเราไม่เห็นใครพูดถึงแว่นมีแว่นไหมครับพี่ปีนี้
แว่นมันเป็นอะไรที่เกะกะมากอาจจะทำให้ผมไม่สามารถทำสกอร์ได้ คิดว่าแว่นคงไม่เอามาแล้ว
ถ้าพูดนี่คือให้สมมติ
จะมีเรื่องไหมไม่มีเรื่องหรอก
แบบเอา
เอาแบบเหมือนเขาไม่อยู่ตรงนี้
เออเขาอยู่ตรงนี้
พี่เต๋าแก่ แก่มีลูกแล้วมีครอบครัวแล้ว
โอเคครับ
เนาะแต่ถ้าพูดแบบพี่เต๋าอยู่นี้พี่เต๋าหล่อฟิต
ตอแหลได้ บอกเลยสูสีนะครับแต่เขาจะแพ้พวกเราหน่อยทั้งเรื่องหน้าตา
เรื่องเรื่องหน้าตานี่เรายอมรับเลยว่าเราเป็นรอง
เออเรา
เป็นรองจริงเรื่องอะไรแกรู้ไหมเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ริ้วรอยไงริ้วรอยเป็นรอง
อย่างเงี้ยถึงมีเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวมีเรื่อง
ก็ตอนนี้ก็ไม่ถือว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่ามีปัญหาที่ที่เอ็นเอ็นไขว้หน้าครับก็ บาดเจ็บจากการเตะฟุตบอล
เอาแล้วสิคะคุณผู้ชมนอกจากดาวยิงอย่างหนุ่มกิกจะมีอาการเจ็บเรื้อรังแล้วทีมเขียวหวานยังเสียผู้เล่นตัวฉกาจอย่างพี่แจ๊บไปอย่างน่าเสียดายด้วยแถมกัปตันทีมส้มเปรี้ยวพี่ออฟพงษ์พัฒน์ยังฝากพ่อลูกอ่อนพี่ปอนณัฐวุฒิมาข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วย option เสริมที่คาดไม่ถึงอีกต่างหากแล้วเขียวหวานจะชวดถ้วยแชมเปี้ยนไหมคะเนี่ย
แค่สีสันแล้วก็กินขาดทั้งเสื้อทั้งรองเท้านะครับสีส้มมีอะไรครับ
พระพงษ์พัฒน์ก็ฝากมาบอกว่าให้เน้นพวกเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยเน้นทางไสยเวทอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นคุณซ้อมไปคุณอาจจะยิงไม่เข้าเลยก็ได้ เพราะเรามีมหาอุดครับอ่าบางทีไม่แน่ครับพงษ์พัฒน์นี่เขาเดี๋ยวพอวันจริงพงษ์พัฒน์จะเอาตะกรุดมาแจกคนละดอก
ใส่ตะกรุดทุกๆคน
เหนียวกันหมดเลย
แผนเราง่ายๆนะเล่นอะไรก็ตามให้ระวังหน้าตาไว้ นะครับอย่าให้หน้าตาเนี่ยเป็นรอยเพราะเราขายหน้าตานะฮะ
เราใช้หน้าตาทำไม
ถ้าเล่นบอล
Happy birthday Channel Three
อะไรเราจะเราจะเรียนหรือ
อันนี้อย่าเอานะครับ
แทมแทม
ขอใหม่ขอใหม่ขอ
เอาใหม่เอาเอาแล้ว
ขอขอเสีย
อันนี้เราซ้อมไง
ซ้อม
อะไร Happy birthday
เอาทูด้วยทูด้วย
to you ชนะที
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to Channel
Three แทมแต่ละแลมแทมแทมแทม